สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำค้างจะมารีวิวจักรยานกราเวล 3T นั่นก็คือ 3T Exploro Ultra ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทาง Bike Zone Thailand นะคะสำหรับจักรยาน Gravel 3T ที่เราใช้ในการรีวิวในครั้งนี้ค่ะ โดยจักรยาน Gravel 3T ที่เราจะมารีวิวคันนี้นะคะ ก็คือรุ่น Exploro Ultra ค่ะ ซึ่งเจ้า Exploro Ultra เรียกได้ว่าเป็นจักรยาน Gravel ที่ออกแบบมาเพื่อให้ทำความเร็วได้เร็วที่สุดในสภาพถนนที่เลวร้ายที่สุด มาพร้อมท่อนั่งแบบ Aerodynamic ที่สามารถใส่หลักอานแบบ Dropper ได้ ตัวรถเหมาะสำหรับใส่ยางขนาด 55-61 มิลลิเมตรนะคะ แต่แน่นอนว่าสามารถใส่ยางที่ขนาดเล็กกว่านี้ได้ เพื่อให้เหมาะสมต่อการใช้งาน เฟรมมีการ Optimize หรือปรับทุกจุดให้มีความ Aerodynamic เพื่อทำความเร็วไม่ว่าจะเป็นเส้นทางบนถนน หรือทางแบบออฟโรดลุยๆนะคะ ก็ตั้งแต่ได้รับจักรยานมานะคะ เราก็มีการไปปั่นในหลาย ๆ รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นลุยๆบนทางดิน ปั่นทำความเร็วบนทางลาบ รวมถึงการใช้งานในรูปแบบของการเดินทางแบบ bikepacking สิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยนะคะ ก็คือความนิ่งความมั่นคงของตัวจักรยานคันนี้ค่ะ ปั่นขึ้นเขา ลงเขารูดหิน หรือว่าทางยากๆ ตัวรถก็เอาอยู่ทุกเส้นทาง ชุดเกียร์ที่ให้มากับคันนี้นั้นก็เป็น SRAM Apex Access ซึ่งเป็นชุดเกียร์ไร้สายระดับเริ่มต้นจากค่าย SRAM มาพร้อมกับจานหน้าใบเดียวขนาด 40 เฟืองหลัง 12 speed 11 44 จากที่ได้ใช้งานมานะคะ อัตราทดนี้ถือว่าลงตัวมากๆสำหรับการใช้งานในหลาย ๆ รูปแบบค่ะ ตัวรถให้ความรู้สึก stiff และตอบสนองต่อการปั่นได้ดีมาก ๆ ล้อ Falcom และยาง Pirelli Cinturato Gravel ขนาด 40 มิลลิเมตรในการปั่นความเร็วที่ 30-35 ทำความเร็วได้ดีไม่แพ้เสือหมอบ แต่ถ้าเร็วกว่านั้นก็รู้สึกบ้างว่าใช้แรงมากกว่าเสือหมอบ ตัวเฟรมแอบมีความสะท้านบ้างนิด ๆ แต่ก็คิดว่าจัดการได้ไม่ยากจากการใช้แรงดันลมที่เหมาะสม ด้านการใช้งานในรูปแบบของการเดินทาง หรือ bikepacking ก็ต้องบอกว่าประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ ด้วยตัวรถที่ออกแบบมาเพื่อลุยอยู่แล้ว และมีความแข็งแรงทนทาน บวกกับ geometry ที่ไม่ต้องก้มมาก และระยะเอื้อมน้อยกว่าเสือหมอบทั่วไป ยังคงให้ความนิ่งความมั่นคงในการปั่นได้ดี แม้จะติดสัมภาระหน้าหลัง ก็ไม่ได้ทำให้การปั่นเสียอาการหรือว่าปั่นยากค่ะ อัตราทดเกียร์ที่กว้างพอ ที่แม้จะปั่นขึ้นเขาด้วยสัมภาระต่างๆ ก็ยังควงขาขึ้นได้เรื่อยๆค่ะ ในส่วนของ stem และแฮนด์เป็นอลูมิเนียมจาก 3T นะคะ ที่ประทับใจมากๆเลยก็คือส่วนของผ้าพันแฮนด์นะคะ ที่นุ่มและก็เหมาะมือมากๆเลยค่ะ ตัวเบาะเป็น Selle Italia X Super 4 ถือว่าโอเคนะคะ ปั่นนานๆ ไกลๆได้ดี แต่ว่าต้องมีการเซตองศากันสักนิดนึงถึงจะนั่งสบาย เรื่องของเบาะนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องของก้นใครก้นมันจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวจักรยาน Gravel 3T Exploro Ultra คันนี้ดูแล้วถูกใจกันบ้างไหมคะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Bike Zone Thailand อีกครั้งนะคะ ที่เอื้อเฟื้อจักรยานให้เรามารีวิวในวันนี้ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ที่ Bike Zone ทุกสาขา หรือว่าตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านค่ะ ที่สำคัญช่วงนี้เขายังมีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับจักรยานกราเวลกันยังไงบ้างคะ สามารถมาแชร์ความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้น้ำค้างก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
I can't see to shake it. It's the same kind of feeling. I take it till I make it. Yes, I'm rocking and I'm reeling. Give it to me, mama. Give my life a meaning. Hand it over, sister. Don't wanna have to feel it. Now listen now, Papa. What me as I'm going. Look here, brother. I'm rocking and a rolling. Is this all there is? Is this all there is? Must be more than this. If it ain't so, we might as well rock and roll. Yeah, I woke up in the morning, in my dreaming, longing and I'm yearning, 'cause I don't know what I'm feeling. The voice on the radio said the world is ending. You wanna hear what I say? Yeah, I'm tired of pretending. Is this all there is? Is this all there is? There must be more than this. If it ain't so, we might as well rock and roll.